ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวมาสด้าคันนี้นะคะ อันนี้เป็นลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาสด้าคันนี้มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ล้างเครื่อง เคลือบเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ flushing เลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีล้างท่อไอเสีย
ทางไอเสีย
ล้างระบบเชื้อเพลิงทั้งหมดทั้งท่อไอดีท่อไอเสียและเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง ใช่
รู้สึกไงบ้างคะ
ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงต้องบอกว่าประทับใจอย่างมาก จริงๆก็คือเห็นจากเพจนะครับตอนแรกคิดว่ารถรถญี่ปุ่นอย่างผมไม่น่าทำได้แต่พอมาทำแล้วต้องบอกว่าทำทุกอย่างประทับใจ
อืม อ๋อ
เพราะว่าเห็นผลจากการที่ไปใช้แล้วเนี่ยอัตราการเร่งดีขึ้น
ลึ อืม
ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดเพราะว่าที่บอกประหยัดเนี่ยจากการที่ผมขับระยะทางเท่ากันความเร็วเท่ากันเนี่ย
อืม
จากปกติเวลากลับต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ระยะทางที่วิ่งเท่ากันความเร็วเท่ากัน จากเดิมก่อนทำเนี่ยมันได้ประมาณสัก สิบสาม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าผมวิ่งความเร็วขึ้นมาได้
มันลดลง
สิบสี่ สิบสี่กว่าๆนะครับ
อ๋อ โอเค
สิบสี่กว่าๆ
ก็เลยประหยัดขึ้นแล้วการเร่ง
ก็คือประหยัดขึ้นอัตราการเร่งไม่ต้องพูดถึงนะเหมือนรถใหม่
มันรถใหม่เลยใช่
ประเด็นคือที่ผมพูดเองไม่ใช่ผมพูดเองว่ารถใหม่ลูกน้องมาขับ
ลูกน้องขับ <laughs> ลูกน้องขับเราแจ้งว่ารถใหม่
ลูกน้องก็บอกว่าทำไมรถ เออทำไมรถพี่มันแรงมันเร็วเหมือนรถใหม่เลยประมาณนั้น
<laughs> ซื้อรถใหม่มาอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็มีเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำด้วย
อ่า ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เรามีเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำหรือ coolant ด้วยนะคะ อันนี้คือได้ยินว่าความร้อนของรถลดลง
ใช่ คือเห็นชัดครับทีแรกคือผมเองก็ไม่ได้มั่นใจอะนะแต่ว่าพอพอเห็นจากที่ที่เรารีวิวเนี่ย
เห็นชัด อืม ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะน่าจะลองเปลี่ยนดูนะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเห็นชัดเลยว่าจากของเดิมนะครับก็คือความร้อนมันจะขึ้นอยู่ระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่พอใช้ตัวนี้วิ่งในเวลาเดียวกันอะไรต่างๆอุณหภูมิเห็นชัดว่าความร้อนมันน้อยกว่าเดิม
อ๋อ
น้อยกว่าเก่าที่เคยใช้อยู่
ก็คือเห็นผลชัดมากสำหรับทุกบริการเลยนะคะ
เห็นผลชัด ใช่ครับ
ยังไงขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อครับยินดีครับยินดีครับ